สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:23 น.นะคะ เราอยู่กันที่ร้านวันเดย์ไทย คือว่าน้องกวางอยาก ใส่ชุดไทยค่ะ คือเห็นคนจีนเขาใส่แล้วสวยใช่ไหม เราคนไทยแท้ๆเรายังไม่เคยใส่เลย เพราะว่าตอนเด็กๆไม่สวย โตมาก็ยังไม่สวยอยู่ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยแบบว่าทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
ร้านนี้ร้านของคนไทย
ร้านคนไทยค่ะ
เราจะรู้อยู่มันจะมีร้านแบบนอร์แมนีบ้างอะไรแล้วก็ช่างมันเถอะรัฐไม่จัดการ
แต่ว่า
<laughs> แต่ว่าเรา
เราก็อุดหนุน
ก็จะเลือกแบบเอ้ยร้านที่เป็นของคนไทยอย่างเงี้ย
แล้วก็พนักงานเขาก็เริ่มมาแล้วนะคะ เพราะว่ากวางนัดไว้ 8:30 น.นี่หน้าสดนะคะ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เกลี้ยงเกลามาก เดี๋ยวมาดูกันว่า ใส่แล้วจะ
เป็นยังไง
สภาพ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คือว่าตอนนี้ก็กวางก็แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ก็คือวัดโพของเรานั่นเองนะคะ ก็กวางชอบประติมากรรมมากเลยค่ะ คือประติมากรรมแบบสวยมาก
ก็คืออันเนี้ย มีอะไรบ้างที่ซื้อมาที่สั่งที่เช่ามารวมราคา
แต่งหน้าทำผมแล้วก็ชุดแบบปักนะคะ ปักชำ ก็จะอยู่ที่ 1,900 บาท เช่าได้ทั้งวันนะคะ ตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 6 โมงเย็น แค่เอาชุดไปคือตอน 6 โมงเย็นแค่นั้นเอง
ก็คือราคาชุดมันจะมีหลายมีกี่เริ่มต้นเท่าไหร่นะ
เริ่มต้น แบบธรรมดารวมแต่งหน้าทำผมด้วยจะ1,600
อันนี้จะเป็นชุดปักนูนมันก็จะแพง
ได้ปักนูน
แล้วก็มีอ c เซสซอรี่อะไรให้บ้าง
มีนี่ค่ะ
กระเป๋า
สร้อยคอกระเป๋า
แล้วก็มีร่มกระดาษสา
กำไลร่มแล้วก็
อันนี้รวมหมดแล้ว
แต่ว่ากวางไม่ได้กางร่มนะคะเพราะพี่ตั้มบอกว่ามันแน่นไปคือตัวเราก็แน่นอยู่แล้วนะคะ ก็คือเกือบใส่ชุดไทยไม่รอดนะคะแต่ก็แบบ พอไปวัดไปวาได้มีต่างหูด้วยต่างหูที่เขาให้มา
ครับ ทำผมแล้วแต่เราจะชอบเลยมีหลากหลายจะก้าวจะปล่อยอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
เราก็เลือกได้ ไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่า ร้อนมาก
ร้อนมากเที่ยง <laughs> มาเที่ยววัดตอนเที่ยงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านขนมปังขิงกันนะคะ ก็คือได้ยินชื่อมานานละแต่ยังไม่เคยเห็นของจริงเลยเคยมาไหว้ที่
โอทาม
โบสถ์รามแต่ว่า ไม่รู้ทางเข้าบ้านขนมปังขิง ก็ได้แต่ไปไหว้ที่โบสถ์รามอย่างเดียว
ไม่ตอนนั้นไม่ได้เตรียมตัวด้วยเลยว่าจะมาไม่เห็นชื่อ
วันนี้คือไม่มีอะไรนะคะเราก็มาทำกิจกรรมถ่ายรูปเล่นกันสองคน แต่ร้อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามัน 29 มีนาคมแล้วอะค่ะกำลังจะเข้าเดือนเมษายนแล้วอะ แล้วเรามากันแบบ ก่อนเที่ยงอะค่ะ
เที่ยงเลยแหละตอนเนี้ย
ตอนนี้น่าจะ ใกล้เที่ยงแล้ว
11 โมงกว่า
11 โมงกว่าๆแล้ว
ช่วง 9 โมง 10 โมงมันยังครึมๆเนาะ
ใช่ยังแบบแดดยังไม่จัดอะค่ะแต่พอแบบ
ยังพอเดินไหวอยู่
ใช่แต่พอเข้า
11 โมง
11 โมงอะ
ทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นก็แกนหนีบผนังอิฐ
ไม่สู้แล้วค่ะ ใช่ เดี๋ยวไปถึงที่นู่นแล้วเราไปรีวิวเมนูแล้วก็บรรยากาศสถานที่ให้ดูกันนะคะ เพื่อนๆค่ะแล้วก็ถึงบ้านขนมปังขิงแล้วนะคะซึ่งเป็นบ้านเรือนไทย style ฝรั่งที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะคะ คือเมื่อก่อนอะตึกเนี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรือนไม้ไทยร้างแล้วก็มี คนเข้ามาจาก ทำธุรกิจตรงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่า ได้เปิดบ้านขึ้นมาอีกครั้งทำให้บ้านมีชีวิตชีวาขึ้น น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เราเลือกมาเป็นเซตนะคะ ก็ ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูราคาแป๊บนึง ก็กระเช้าบัวกรงกระเช้าแล้วก็มีชามะนาวแบบกานะคะให้มาแบบเป็นกาเลยก็เลย789 บาทแล้วก็มีอเมริกาโน่105 บาทแล้วก็น้ำส้มคั้นสด129 บาท อาจจะดูราคาแรงนิดนึงนะคะแต่ว่าแบบ location อย่างนี้เลย ดีมากแบบ style ไทยๆแล้วก็แบบ คือ ไม่รู้สิเราชอบไม้เลยมั้งคะพอเข้ามาแล้วมันแบบ มี feeling กลิ่นไม้อะ มาชิมกันค่ะ เป็นขนมหวานที่ไม่หวานมาก
ไปไหม เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะนั่งตุ๊กๆกลับไปที่เราจอดรถที่กรมที่ดินนะครับ
ใช่แล้วก็ไปคืนชุดค่ะ
ใช่ครับก็ใครที่จะมาเที่ยวแถวกรุงเทพรอบใน แถววัดพระแก้ววัดพระเชตุพนหรือว่าตอนนี้เราอยู่
วัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์แล้วก็เสาชิงช้าตรงนี้ก็แบบโบสถ์พราหมณ์แล้วก็ร้านของกินแถวเนี้ย
ข้างหน้าวัด
มันก็มีที่จอดรถหลายที่เนาะ
แนะนำว่าจอดรถแล้วก็นั่งแท็กซี่ตุกๆดีกว่าค่ะ
นั่งตุกๆนะครับ ก็
ใช่อุดหนุนพี่ๆด้วยแล้วก็เราไม่ต้องเดินไกล
ยังไงอย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณฝาก Around the Home ด้วยนะคะ
มีสาระ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย